โอ้ นี่เด็กหกขวบนะเนี่ย ทำอะไรลูก
ช่วยแม่ตากผ้า
ช่วยแม่ตากผ้าโอ้ยเก่งมากเลย หกขวบนะเนี่ยได้กินแรงแล้วเนี่ยอ้าโธ่ เลิกเรียนมาก็ ซักผงซักผ้ากับแม่ใช่ไหม ตากผ้าช่วยแม่อีกโอ้ย จะเก่งอะไรขนาดนี้วะเนี่ย
เปลี่ยนเสื้อผ้าด้วย
เออเปลี่ยนเสื้อผ้า ซักผ้าตากผ้า โอ้ อนาคตของชาตินะเนี่ย ยอดเลยอ่ะ เก่งอะไรขนาดนี้
พี่แพทไม่ช่วยแม่
เออ ปีปีหน้าก็ขึ้นปหนึ่งใช่ไหมเออทำดีๆลูกทำดีๆจัดสวยๆจัดสวยๆเออไม่เป็นไรใส่ไหม
เนี่ย มันล้มอ่ะ
เก่งมากเลย กดไลค์หน่อยฝากติดตามหน่อยนะคะบอกเลย
ฝากติดตามหน่อยนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปิมมี่ด้วยนะคะ
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเก่งมากเลยบ๊ายบาย
จ้า
จุ๊บจุ๊บ mini heart อืม